สวัสดีครับวันนี้ ช่างเด่นจัดให้นะครับ Ford Everest Everest สี่คูณสี่นะ ไม่ทำงานนะครับ เรากดตัวนี้ปุ๊บนะครับ หน้าจอขึ้นเช็คนะครับ เช็คระบบสี่คูณสี่นะครับ เช็ค logging นะ reference นะครับ ดูนะครับ อ่าเราเช็คโค้ดดูว่าเจออะไรนะ มันให้เช็คนะครับ เรากดตัวนี้โอเค โอเคนะครับ โอเคได้ ขึ้นไฟประแจนะครับเนี่ย ขึ้นไฟประแจโชว์ ดูนี่พอเรากดอีกครั้งหนึ่งก็หายไปนะครับ ตัวนี้กดทีนึงไฟประแจ เช็คคอมพิวเตอร์ดูนะครับ เดี๋ยวเช็ค เช็ครหัสดูก่อน ดูว่าจะเป็นที่อะไรนะครับ เอเวอเรสต์สี่คูณสี่บางทีเราไม่ได้ใช้มันก็โชว์นะครับตัวนี้ ปัญหาเอเวอเรสต์ตัวนี้ก็ พอสมควรอยู่นะระบบสี่คูณสี่ บางทีโปรแกรมรีเซ็ตระบบ LIN นะครับหายนะครับ LIN นี่คือมาเขาเรียกว่าฟังก์ชัน LIN มีสัญญาณนะครับ สัญญาณก็คือ LIN กับ แคน นะครับ รุ่นใหม่จะเป็น LIN เนี่ย เห็นไหมเนี่ย LIN เริ่มต้นโมดูลด้วย LIN เนี่ย LIN เนี่ยฮะกดนะ บางทีแค่รีเซ็ตนะครับ บางทีก็หายนะ แต่มันก็ต้องอยู่ที่เงื่อนไขว่าโอเคไหมมัน อุปกรณ์มันมีปัญหาจริงไหมอย่างนี้นะครับ ลองดู นะรีเซ็ต ถ้าใครไม่มี ไอ ดี เอส แต่ว่า เป็นพวกกลอนพวกอ่า Autel ก็น่าจะเนี่ย ก็น่าจะ ใช้ได้นะผมว่านะ อ่า ตัวที่สมบูรณ์หน่อย ฟังก์ชันที่สมบูรณ์ก็น่าจะได้ ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวไอเนี่ย มันจะมีเสียงกระพริบปิ๊บปิ๊บนะครับที่หน้าจอ อ่าปิ๊บปิ๊บพอปิ๊บปิ๊บนั่นก็มาให้ off off นะครับ off เนี่ยแล้วก็ติ๊กถูกเลย นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะหายไหมเราทดสอบได้ครับเนี่ย อ่ะแล้วทีนี้เราก็เปิด on นะครับ เปิด on นะครับ อันนี้ เราก็กดเปลี่ยนสี่คูณสี่ ฟังก์ชันสี่คูณสี่ ครับ อ่า ตัวนี้ไม่หายนะครับ นี่นะ ขั้นตอนการเช็คง่ายๆครับบางที นะ ง่ายๆระบบสี่คูณสี่ Everest นะครับ ยังเช็คอยู่นะครับ แสดงว่ารีเซ็ต LIN แล้วไม่หายต้องดู ขอบคุณช่างเด่นมากนะครับ และผู้ติดตาม ที่นำเสนอคลิปง่ายๆ บางทีก็อาจจะยาก บางทีก็ง่ายตามตาม process ของงาน นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คอ่ารหัสคอมพิวเตอร์ดูนะครับ ทีนี้เช็คโค้ด เช็คโค้ดดูว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ มาแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่โค้ดเกี่ยวกับอ่า ไม่ใช่เกี่ยวกับอ่า สี่คูณสี่นะครับ ไม่เกี่ยวตัวนี้ พี เอส ซี เอ็ม ระบบแรงเคลื่อนไฟ พี เอส ซี เอ็ม นี่เป็น Power Steering Control Module นะครับ R อาร์ จี ที เอ็ม เนี่ยก็คือเป็นอ่า อาร์ จี ที นี่เป็นแบบเหมือนกับมันจะมีโมดูลประตูครับเขาเรียกว่า นี่นะครับคือปัญหานะครับก็คือ ตัว รีเลย์คลัตช์นะครับ นี่นะครับแผ่น แผ่น transfer ตัวนี้ วงจรเปิด แผ่น transfer นะครับล้มเหลวที่ระบบ นี่นะครับตัวชัดเจนเลยครับแผ่น transfer อ่าเนี่ยชัดเจนนะครับ ที ซี เอ็ม เอ็ม ก็คือ ตัว ที ซี เอ็ม ก็คือเกียร์นะครับแล้วก็มันจะมี อ่ากล่อง กล่องควบคุม ที ซี ซี เอ็ม นะครับ ที ซี ซี เอ็ม นี่ก็คือ เขาเรียกว่ากล่องควบคุมมันจะอยู่แถวแถวเบาะหลัง เบาะหลังนะครับด้านซ้าย นะเบาะหลังด้านซ้าย ของอ่าเอเวอเรสต์ สี่คูณสี่ สามคูณสอง สามจุดสองนะครับ นี่นะเป็นไปได้นะครับคลัตช์คอยแม่เหล็กข้างในหรือว่ากล่องสองกรณี นี่นะครับชัดเจนนะครับโค้ดดูให้ดีนะครับเนี่ย ที่อาจจะต้องต้องยกเกียร์ลงตรวจสอบ ขอบคุณมากนะครับอ่าเพื่อนสมาชิกที่เจอ หรือว่า ไอ้พบเจอปัญหาเช่นเช่นนี้ลูกค้าท่านใดด้วยครับ ติดต่อทีมงานช่างเด่นมาได้นะครับศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง เจ็ดขอบคุณมากที่ติดตามครับผม สี่คูณสี่แล้วเจอกันอีกทีครับผม